สวัสดีครับ เอ่อรถคันนี้นะครับ เป็น D-MAX All New นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ขยายความจุ สามพัน นะครับ ก้านเป็นก้านของ ECU ครับ ชุดฝาเป็นฝาซิ่ง ฝาสูบซิ่ง นะครับ อินเตอร์เป็นทัชสี่นิ้วครับ เอ่อ เครื่องนี่ครับเป็น เทอร์โบ ที เอฟ ศูนย์แปด boost หกสิบห้า ปอนด์ครับ นะครับ เอ่อ modify เครื่องเต็มที่เลยครับ เอ่อหม้อน้ำหลังครับ เป็นช่วงล่างจะเป็น A-arm คู่โช้คสเต็งครับ แล้วก็กล่องเป็น stand alone เดฟฟี่เบาะพวงมาลัยแท้ครับ คาร์บอนจากอากานะครับ เป็นรถของเสียละครับ เอ่อผมเป็นเพื่อนเขาอีกทีครับอบตสมควรครับ สุดท้ายนี้ขอฝากเอ่อนิตยสารเลสทักด้วยนะครับ เอ่อเจอเจอที่ไหนก็ทักทายได้นะครับ ผมเอ่ออยู่กับเสียละทุกที่ครับ หลังถนนทุกงานครับ เจอเจอกันได้ครับ เจ้าพ่อหลังถนนครับ